ครับ อันนี้มาดูนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกวันนี้ครับ อันนี้วันที่24 สิงหา64ครับ อันนี้ปลูก แก้วมังกรลูกใหญ่สีแดงผลแดง ผิวแดงแต่เนื้อขาวอันใหญ่นะครับ หนึ่งต้น สองกอ
ไทยเดินตามมันเถอะไทยอันนั้นเด็ดแล้วเนี่ยยิงน่ะยิงคารูเลย
สามกอนะครับ สามกอ ครับ สามกอ
แว่นตก มี
หนึ่งสองสามแล้วก็สี่กอนี่ครับ
นี่ทันตะวันนะทันตะวัน
สี่กอนี่ครับ ครับ ทั้งหมดถ้าผลใหญ่สีแดงสี่กอ
หก
ณตอนนี้ครับ แล้วก็ สี่กอเนื้อขาวใหญ่นะครับ ครับส่วนอันนี้สีเหลือง หนึ่งสองสีเหลือง สีเหลืองมีเท่าไหร่สีเหลืองมี
สองต้น
สีเหลืองมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะครับส่วนสีแดงมีหนึ่งสองสาม สี่สี่ต้นนะครับ
ครับ
วันนี้อันนี้เพิ่งปลูกครับปลูกวันที่24 สิงหาคม64ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ